ธรรมะไม่เคยล้าสมัย ธรรมะศาสนาไม่เสื่อมที่หลวงตาบอกมีแต่จิตใจคนเท่านั้นที่เสื่อม เสื่อมออกจากศีลจากธรรมนะ นะ ไม่เกี่ยวกับศาสนาหรอกถ้ามันเสื่อมมันจะมีพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้ได้ไงท่านไม่ได้นำมาด้วยนะ ก็มันมีอยู่ในเนี้ยกิเลสอยู่ตรงไหนธรรมะก็อยู่ตรงนั้นแหละ กิเลสอยู่ตรงไหนนิพพานก็อยู่ตรงนั้นแหละคนพาลอยู่ตรงไหนบัณฑิตก็อยู่ตรงนั้นแหละ วิชาอยู่ตรงไหนก็อยู่กับอวิชชานี่แหละ ถ้ามีวิชาอวิชชามันก็หายไป จริงมันก็อยู่ด้วยกันนี่แหละ แล้วจะไปแสวงหาที่อื่นได้ยังไงก็แสวงหาในสกลกายเรานี่แหละธรรมะ มันจะไปไกลที่ไหนมันจะเสื่อมที่ไหน อ่ะพุทธะมันก็มีอยู่ทุกที่ทุกอนู อยู่แอฟริกามันก็มีพุทธะถ้าเราฝึก <laughs> จริงไหมล่ะ มันไม่ได้เป็นสมบัติของใครคนใดคนหนึ่งเลย จริงไหม มันเป็นสมบัติของเราต่างหากที่เราจะฝึกเอา ฮะ ไม่เกี่ยวกันหรอก